นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดก500 ชาติ อัมพกะชาดก ว่าด้วยบัณฑิตควรพยายามร่ำไป ครั้งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าปักธงชัยพระพุทธศาสนาขึ้นแล้วนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังทรงเสด็จนำสงฆ์สาวกออกเผยแผ่พระพุทธธรรมไปทั่วอนุทวีป เสด็จไปประทับยังพระอารามสำคัญหลากหลายแว่นแคว้น มิได้ย่อท้อต่อความเหนื่อยยากพระวรกาย พระอารามเชตวันในนครสาวัตถีก็เป็นศาสนสถานสำคัญแห่งปี มหาวิหารแห่งนี้ได้รับความเคารพสืบต่อมาไม่รู้สิ้น เหตุเพราะเป็นพระอารามที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่นานที่สุดในพระชนชีพของพระองค์ บุตรชายหลายตระกูลหลายชนชั้นในมหานครสาวัตถีต่างได้รับการอุปสมบทโดยพระศาสดาและอยู่ปฏิบัติธรรมวินัยร่วมกันเป็นอันดี ครั้งนั้นมีกุลบุตรจากตระกูลพราหมณ์ผู้หนึ่งบวชเป็นภิกษุในพระเชตวันอารามนี้ได้ไม่นานนัก แต่กลายเป็นเหตุให้กล่าวขานกันไปทั่วพระวิหารและทั่วนครสาวัตถีว่าท่านเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวัดปฏิบัติดีเลิศ ภิกษุหนุ่มกระทำอาจริยวัตรดูแลช่วยเหลือภิกษุอาจารย์และอุปัชฌาย์อย่างดีดุจดูแลบิดา
บุตรพราหมณ์ผู้นี้ตั้งแต่บวชในพระพุทธศาสนาก็มิได้ละเลยกิจของสงฆ์เลย น่านับถือจริงๆ
เสียดายนะพี่ที่เราไม่มีลูกชาย เฮ้อ ไม่งั้นคงได้ชื่นใจกับลูกตัวเองบ้างละ
นอกจากดูแลอุปัชฌาย์อาจารย์อย่างดีแล้ว ภิกษุท่านนี้ยังจัดการตั้งน้ำดื่มน้ำอาบน้ำใช้ไว้อย่างบริบูรณ์ ทั้งในโรงครัวและโรงอุปสมบท ทำให้ภิกษุอื่นๆได้รับความสะดวกขึ้นเป็นอันมาก
แค่นี้น่าจะพอใช้แล้วนะ
แม้บริเวณโรงเรือนอุบาสกและทางไปสู่พระวิหารท่านก็ยังจัดตั้งน้ำดื่มอันใสเย็นไว้ให้ผู้มาฟังพระธรรมเทศนาได้ดื่มกิน
อนุโมทนาในอุทกทานนี้เจ้าค่ะ
เจริญพรโยมหญิงเจริญพร
ชื่นใจจริงๆ
ครั้นมีเวลาเหลือจากวัดปฏิบัติพระภิกษุอันควรเอาเยี่ยงอย่างท่านนี้ยังจัดการปัดกวาดทางเดินสู่พระวิหารจนสะอาดตาอยู่เป็นอาจิน การประพฤติดีปฏิบัติชอบดังนี้จึงเป็นที่ชื่นชมแก่ผู้คนทั่วไป ต่อมาจึงมักมีชาวนครสาวัตถีนำภัตตาหารอันโอชารสมาถวายอยู่เสมอ
ภัตตาหารนี้ดิฉันนำมาถวายเจ้าค่ะ
เจริญพรนะโยมหญิง
วันพรุ่งนี้จะนำภัตตาหารอื่นๆมาถวายเพิ่มนะขอรับ
ยิ่งนานวันภัตตาหารที่ชาวบ้านนำมาถวายก็เพิ่มมากขึ้นกลายมาเป็นนิตยภัตคือการถวายอาหารนี้เป็นประจำอย่างมากมายและล้วนตั้งใจจัดมาอย่างประณีตบังเกิดความผาสุกอุดมสมบูรณ์แก่พระภิกษุสงฆ์จำนวนมากในเวลาต่อมา ภิกษุทั้งหลายในพระอารามเชตวันจึงพากันสรรเสริญพระสงฆ์ผู้ทำความดีอย่างกว้างขวาง วันหนึ่งเมื่อมีการยกเรื่องนี้ขึ้นสนทนากันในธรรมศาลาว่าความผาสุกนี้บังเกิดได้เพราะภิกษุใหม่องค์นั้นทำความดีไว้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงปรารภถึงภิกษุผู้ปฏิบัติดีนั้นตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม่ใช่เพียงบัดนี้ที่เขาเป็นถึงผู้พร้อมด้วยวัดแม้ชาติปางก่อนก็เคยเลี้ยงดูหมู่ฤาษีด้วยพลาผลแต่ผู้เดียวมาแล้ว แล้วพระบรมศาสดาก็ทรงนำเรื่องในอดีตที่เรียกว่าชาดกนั้นแสดงขึ้นไว้ดังนี้ ในนครพาราณสียุคก่อนพุทธกาลนั้นตระกูลอุทิจพราหมณ์นับเป็นตระกูลใหญ่ กาลนั้นเมื่อพระโพธิสัตว์มาบังเกิดในสกุลและเจริญวัยขึ้นแล้วออกบวชเป็นฤาษีพราหมณ์บริวารเกือบทั้งสิ้นทั้งนิคมนั้นก็ออกบวชติดตามไปสู่เขตป่าเขา ยึดเอาริมป่าหิมพานต์แยกย้ายกันไปทำศาลาหาเพิงพักเพื่อเจริญวิปัสสนาค้นหาสัจธรรมกันตามกำลังบุญโดยมีอุทิจบุตรเป็นพระดาบสหัวหน้า
วันนี้ช่างสงบเงียบดีจริง เหมาะแก่การนั่งวิปัสสนาดีแท้
ในฤดูร้อนคราวหนึ่ง ป่าหิมพานต์ประสบภัยแล้งอย่างแรง อาหารและน้ำดื่มขาดแคลนเป็นทุรยุค พระดาบสผู้นำฤาษีจึงให้เจริญสติอย่าละความเพียร
โอ้ย ทำไมมันถึงแห้งแล้งได้ขนาดนี้นะ หิวน้ำจังเลย คอแห้งเป็นผงแล้ว
ยามนี้เรามีภัย พวกเธออย่าขาดสติ จงรำลึกความเพียรไว้ให้มั่นเถิด ผลาผลและน้ำดื่มจงประหยัดแล้วก็แบ่งปันกัน จะได้พ้นภัยไปพร้อมๆกันทั้งหมด อย่าดูดายละทิ้งกันล่ะ
ฤดูแล้งครั้งนั้นยาวนาน น้ำในลำธารแหล่งดื่มกินทั้งหมดก็เหือดแห้งลงสิ้น เหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่ก็อดอยากทุรนทุรายน่าเวทนายิ่งนัก
หนีไปอยู่ที่อื่นกันเถอะพวกเรา อยู่ที่เนี่ยไม่ไหวแล้ว กันดารจริงๆ น้ำสักหยดก็หากันยากเหลือเกิน
ใช่ไปอยู่ที่อื่นดีกว่า ในความทุกข์ยากครั้งนี้ยังมีพระฤาษีผู้หนึ่งมองเห็นความทุกข์ของเหล่าสัตว์ในป่าหิมพานต์แล้วเกิดเมตตาสงสาร
โธ่เอ้ย น่าเวทนาซะจริง บ่อน้ำดื่มของเราก็อยู่ไกลพวกเจ้านัก เห็นจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ฤาษีวัยหนุ่มแม้มีตบะน้อยแต่ความเมตตาและสติปัญญาสูงจึงเลือกตัดไม้ต้นหนึ่งมาขุดทำรางใส่น้ำไว้ให้เหล่าสัตว์ป่าได้ดื่มกิน
รางกว้างยาวเท่านี้น่าจะพอดื่มกินได้ทีละหลายตัว
เมื่อรางน้ำสำเร็จลงฝูงสัตว์น้อยใหญ่ก็ไม่ขาดแคลนน้ำดื่มกินอีกต่อไป
เย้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 มี